สวัสดีค่ะ โอ้โห อดีตดาราดังเตรียมจัดหนักทนายดัง โทษถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาต ศึกเดือดปูมัณฑนาเตรียมจัดหนักทนายดังลั่น จัดคืนให้ชุดใหญ่ งานนี้โทษอาจถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวปูมัณฑนากับทนายความชื่อดังนั้นยาวแน่นอน เมื่องานนี้ปูมัณฑนาอดีตดาราดังได้ออกมาโพสต์ข้อความเตรียมจัดหนักระบุผ่านเฟซบุ๊กปูมัณฑนาเผยว่า ถามกันมาเยอะว่าปูจะร้องเรียนมารยาททนายที่ชอบนั่งในรายการดังไหม ในกรณีที่เขามีนายหน้ารับคดี ปูตอบว่า สุดซอยค่ะ เขาจัดให้ปูสักชุด ปูก็จัดคืนให้เขาชุดใหญ่เช่นกันค่ะ โทษหนักสุดถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตที่เงียบเพราะไม่ชอบอวด คดีมารยาททนายความ กรณีมีนายหน้ารับคดี หากทนายความมีนายหน้ารับคดี หรือมีบุคคลที่มีหน้าที่เป็นตัวกลางนำคดีมาให้ โดยเรียกรับค่าตอบแทน ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดมารยาททนายความ และอาจถูกลงโทษทางวินัยจากสภาทนายความ ความผิดตามมารยาททนายความ ตามข้อบังคับมารยาททนายความพศสองห้าสองเก้า ระบุว่า หากทนายความมีนายหน้าหรือตัวแทนรับคดีแทนตน ห้ามโฆษณาหรือแสวงหาคดีโดยมิชอบ ห้ามแบ่งค่าธรรมเนียมหรือค่าตอบแทนให้แก่บุคคลที่ไม่ใช่ทนายความ โทษทางวินัย หากพบว่าทนายกระทำผิดมารยาทในกรณีนี้ อาจได้รับโทษทางวินัยจากสภาทนายความ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามระดับได้แก่ หนึ่ง ภาคทัณฑ์ ตักเตือนและบันทึกประวัติ สอง พักใช้ใบอนุญาต ห้ามประกอบวิชาชีพชั่วคราว สาม เพิกถอนใบอนุญาตหมดสิทธิ์เป็นทนายถาวร โอกาสถูกถอดถอนใบอนุญาต หากเป็นการกระทำผิดครั้งแรก หรือไม่มีพฤติกรรมร้ายแรงมักจะได้รับโทษ ภาคทัณฑ์หรือพักใช้ใบอนุญาต หากเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำ หรือเป็นเครือข่ายนายหน้าหาคดีอาจถูกเพิกถอนใบอนุญาต สรุป ทนายที่มีนายหน้ารับคดี ถือว่าผิดมารยาทและอาจถูกลงโทษทางวินัย หากเป็นการกระทำผิดร้ายแรงหรือมีการกระทำซ้ำ อาจนำไปสู่การเพิกถอนใบอนุญาตได้ ขอบคุณทีนิวค่ะ